สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเที่ยงวันแบบนี้ คุณผู้ชมอย่าลืมเปิดช่อง True Vision สี่สิบสอง นะคะ และพบกับดิฉันเช่นเคยค่ะ กับจอยภัทรานิโสพลอนันต์ชัย ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ในเวลาเดียวกันนี้ค่ะ ในรายการ RAMA Square กับถนนสายสุขภาพทั้ง สี่ สาย ที่จะทำให้คุณผู้ชมกินดีอยู่ดีชีวิตดีและจิตใจดีนั่นเองค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่ไม่ได้อยู่หน้าจอโทรทัศน์ขณะนี้ คุณสามารถที่จะรับชมผ่านไลฟ์สดๆค่ะ ผ่านทางแฟนเพจของ Rama Channel ของเรากันได้ตลอดทุกที่ทุกเวลา หรือว่าจะรับชมย้อนหลังก็ได้เช่นกันนะคะ และสำหรับในช่วงแรกของเราในวันนี้ค่ะ กับช่วงเปิดตู้เย็น ซึ่งแน่นอนในทุกๆวันเรามีเมนูสุขภาพมาฝากกันเช่นเคย แต่สำหรับวันนี้เมนูสุขภาพที่ว่านี้จะเป็นอะไรนั้น ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เราไปเปิดตู้เย็นพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงเปิดตู้เย็น
และนี่คือพระเอกของเราในวันนี้นั่นเองค่ะนี่คือหัวหอมนั่นเองนะคะ หรือว่าหัวหอมใหญ่ค่ะ หัวหอมใหญ่นี้เนี่ยถือว่าเป็นพืชที่หาทานง่ายๆ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเห็นหัวหอมใหญ่เนี่ยอยู่ในส่วนประกอบอาหารหลักๆของเราเนี่ยแหละแทบจะทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดนะคะ หรือว่าจะเป็นแกงยำหรือว่าต้มนั่นเองเป็นต้นค่ะ ต้องบอกว่าช่วงนี้อากาศก็ค่อนข้างแปรปรวนนะคะ บางท่านก็อาจจะมีอาการเป็นหวัดคัดจมูกกันบ่อยๆค่ะ วันนี้เราก็เลยจะนำเสนอเมนูที่ไล่หวัดกันสักหน่อยนะคะ ซึ่งก็บอกเลยว่ารับประทานง่ายและก็ทำง่ายมากๆเลยทีเดียว นั่นก็คือซุปหัวหอมนั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าซุปหัวหอมนี้เนี่ยก็ได้รับความนิยมกันอย่างมากมาย แล้วก็วิธีการทำไม่ยุ่งยากเลยทีเดียวละค่ะ ถ้าเป็นว่าคุณผู้ชมถ้าสนใจแล้วอยากรู้วิธีการทำว่าซุปหัวหอมทำอย่างไร และก็มีวิธีการเตรียมอย่างไรบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วงเปิดตู้เย็นของเราในวันนี้กับเมนูซุปหัวหอม ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ น้ำมันพืชหนึ่งช้อนโต๊ะ หอมใหญ่สับหยาบสองหัว น้ำตาลทรายแดง ต้นกระเทียมซอยหนึ่งต้น น้ำซุปสามถ้วย เกลือป่น พริกไทยป่น ขนมปังฝรั่งเศส พาร์เมซานชีสขูดสำหรับโรยหน้า พาสลีย์สับละเอียดสำหรับโรยหน้า วิธีการทำซุปหัวหอม ใส่น้ำมันพืชลงในกระทะ นำขึ้นตั้งไฟอ่อนพอร้อน ใส่หอมใหญ่ลงผัดประมาณ ยี่สิบ นาที หรือจนเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ ใส่น้ำตาลทรายแดงเล็กน้อยและต้นกระเทียมลงผัดประมาณ สิบ นาที เติมน้ำสต๊อกเคี่ยวด้วยไฟอ่อนประมาณ สามสิบ นาที และก็ปรุงรสด้วยเกลือป่นและพริกไทยป่นคนผสมให้เข้ากัน ตักซุปใส่ถ้วยเตรียมเอาไว้ วางขนมปังฝรั่งเศสลงบนซุปที่ตักเอาไว้ โรยพาร์เมซานชีสและพาสลีย์สับ จากนั้นก็นำเข้าเตาอบใช้ไฟประมาณ แปดถึงสิบ นาที หรือจนชีสละลาย ยกออกจากเตาพร้อมเสิร์ฟได้แล้วล่ะค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะสำหรับซุปหัวหอมกับเมนูที่เรานำเสนอในวันนี้นะคะก็ถือว่ามีวิธีการทำที่ไม่ยุ่งยากค่ะซุปหัวหอมนี้ถือว่าเป็นอาหารฝรั่งนั่นเองนะคะแล้วก็นิยมรับประทานกันอย่างแพร่หลายเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะคนฝรั่งเศสนั่นเองนะคะต้องบอกว่าด้วยชีสหอมๆนะคะแล้วก็ซุปน้ำร้อนๆแบบนี้ก็สามารถไล่หวัดแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่ารับประทานเลยทีเดียวละค่ะวันนี้พระเอกของเราอย่างที่บอกแล้วก็คือหัวหอมใหญ่เขาจะมีคุณประโยชน์คุณสมบัติหรือว่าสารอาหารอะไรบ้างนั้นผู้ที่จะมาให้คำตอบได้ดีที่สุดต้องเป็นท่านนี้ค่ะวันนี้นะคะเราขอต้อนรับคุณกนกพรอมรวิชิตเวชนักวิชาการโภชนาการฝ่ายโภชนาการคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาแบบแนวฝรั่งกันเลยนะคะซุปหัวหอมนั่นเองเราพูดถึงเมนูของเราในวันนี้รวมถึงพระเอกของเรากันสักเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราเอาหัวหอมมาเป็นพระเอกหลักนะคะ
ค่ะ
ซึ่งหัวหอมหรือว่า เอ่อ หอมใหญ่หรือหอมหัวใหญ่นะคะ คือหลายๆคนมักจะเรียกไม่เหมือนกันเนาะก็คือสามารถเรียกได้ทุกแบบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับตัวหอมหัวใหญ่เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นพืชที่ เอ่อ ตระกูลเดียวกับพวกต้นหอมพวกกระเทียมนะคะ
ค่ะ
ก็คือคุณสมบัติของมันเนี่ยก็จะมีน้ำมันหอมระเหยเนี่ยจะมีกลิ่นตัวเฉพาะตัวนะคะ
ค่ะ
ของมันนะ แล้วก็สำหรับเมนูนี้นะคะ ก็คือว่าเราเอาหัวหอมเนี่ยมาทำมาต้มเป็นซุปนะคะ หัวหอมเนี่ยจะมีความหวาน
อืมค่ะ
นะคะ เมื่อ เมื่อโดนความร้อนเนี่ยจะยิ่งมีรสหวานนะคะ ทำให้น้ำซุปหรือน้ำแกงเนี่ยมีรสชาติหวานขึ้นมาด้วยนะคะ สำหรับ
อืม
เมนูเนี้ยยังมีชีสอีกนะคะซึ่งชีสเนี่ยก็มีคุณประโยชน์ในเรื่องของพวกโปรตีนพวกสารอาหารต่างๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมนูเนี้ยก็ถือได้ว่าเป็นเมนูที่ได้สารอาหารค่อนข้างครบถ้วนเหมือนกันนะคะ แล้วก็สามารถรับประทานเป็นอาหารเรียกน้ำย่อย
อืม
อาหารทานเล่น หรือว่าจะเป็น เอ่อ ตัวที่เป็นอาหารเสริมก็ได้เลยนะคะ
อื มนะคะคือบางท่านอาจจะยังไม่คุ้นชินกับเรื่องของรสชาติกับซุปหัวหอม
ค่ะ
รสชาติหรือวิธีการปรุงนี่เขาเป็นยังไงคะรวมถึงเคล็ดลับอะค่ะในการทำซุปหัวหอมมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ สำหรับรสชาติในการ ในการชิมรสของรสชาติ อ่า ซุปหัวหอมเนี่ยนะคะ ก็จะมีรสชาติอ่อนๆค่ะรสชาติจะไม่
อืม
ไม่จัดจ้านไปทางใดทางหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเวลาเราทานเนี่ยเราต้องซดน้ำซุปด้วยนะคะเนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปว่า
อืมค่ะ
เอ่อ หัวหอมเนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติในเรื่องของเมื่อนำไปทำให้สุกแล้ว น้ำซุปจะ จะหวานขึ้น แล้วก็จะมีกลิ่นรสของน้ำมันหอมระเหยของหัวหอมเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องปรุงรสอะไรมากนะคะ
อืม ค่ะ
อ่า เราใส่เพียงแค่เกลือตัด ตัดรสเค็มนิดหน่อยนะคะ
อืมค่ะ
ไม่ต้องมากมายนะคะ แล้วก็ เอ่อ เทคนิคในการทำเนี่ย เวลาที่หัวหอมเนี่ย ตอนที่ยังไม่สุกเนี่ยจะมีสีขาว
ค่ะ
มากกว่าในตอนที่สุกนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่หัวหอมสุกก็คือว่าหัวหอมจะมีลักษณะที่ใสขึ้น
อ
นะคะ เมื่อืนั้นก็คือว่าหัวหอมเนี่ยเริ่มสุกแล้วนะคะ
ม ค่ะ
ก็คือเหมาะแก่การที่จะเติมน้ำ น้ำซุปลงไป หรือว่าจะรอให้มัน เอ่อ จากใสแล้วกลายเป็นสีใสที่ออกไปทางโทนเหลืองๆหรือน้ำตาลมากขึ้น
อื ม
ก็จะทำให้มีความหอมมากขึ้น มีกลิ่น
ค่ะ
มีกลิ่นไอของความไหม้นิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีความหอมมากยิ่งขึ้น
อืมนะคะพูดถึงเรื่องสารอาหารกันบ้างดีกว่าค่ะซึ่งบางท่านบอกว่าเอ๊ะถ้าเรานำไปผ่านความร้อนมากๆสูงๆเนี่ยสารอาหารหรือแหล่งอาหารต่างๆมันอาจจะสลายหายไปได้ดังนั้นเนี่ยการทำมาเป็นซุปหัวหอมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้องสุกมากๆดังนั้นสารอาหารนี่จะหายไปไหมคะ
ค่ะ อ่า สำหรับเวลาที่เราทานเนี่ย ก็จะมีนักวิจัยหลายคนนะคะ เอาหัวหอมเนี่ยไปศึกษาคุณสมบัติของมันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมีการศึกษาว่าถ้าการรับประทานแบบ เอ่อ ดิบและสุกเนี่ย ก็มีประโยชน์เหมือนกันทั้งคู่นะคะ
ค่ะ
เราจะนิยมทานแบบดิบหรือสุกก็ได้นะคะ
อืม
แต่ว่า เอ่อ มีผลงานวิจัยว่าเมื่อรับประทานแบบดิบนะคะ ก็คือว่าการหั่นซอยแล้วก็ทานเลยเนี่ย จะมี อ่า จะทำให้เราอะได้คุณสมบัติของในเรื่องของ เอ่อ ทนในเรื่องของการช่วยในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด หรือว่าช่วยในเรื่องของการ
ค่ะ
อ่า ลดการอุดตันของไขมันในเส้นเลือดเนี่ยได้ดีกว่าการทานแบบสุก แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย อ่า ก็ยังมีงานวิจัยอีกว่าสารที่ทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็ช่วยทำให้ เอ่อ ลดการอุดตันของไขมันในเส้นเลือดได้ก็คือพวกสารกลุ่มของฟลาโวนอยด์ซึ่งสารกลุ่มนี้ค่ะจะไม่สลายไปเมื่อโดนความร้อน
อื ม อืม
สามารถทนความร้อนได้ถึงประมาณ สอง ชั่วโมง
อ๋อค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าเรายังคงรับประทานแบบดิบหรือแบบสุกก็ได้ ก็คือประโยชน์มันก็จะต่างกัน ถ้าในแบบดิบเนี่ยก็จะมีกลิ่นฉุนแล้วก็แรงมากกว่า
ค่ะ
บางคนที่ไม่ชอบเนี่ยก็จะ รู้สึกว่ามันมันเผ็ดร้อนแล้วก็มันก็มีกลิ่นแรงเกินไปก็อาจจะไปโดนความร้อนนิดนึงนะคะแล้วก็ยังรับประทานได้อยู่แล้วก็เน้นว่าต้องอย่านานเกินสองชั่วโมงแล้วกันนะคะ
อ๋อ นะคะ ก็โอเค สัก สอง ไม่เกิน สอง ชั่วโมงนี้ยังไงก็สารอาหารก็ยังคงอยู่อย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะ
พอมาพูดถึงอย่างนี้แล้ว แล้วสารอาหารในหัวหอมเนี่ยล่ะคะ ที่เราพูด ๆ กันเนี่ย เขามีอะไรบ้างคะ
ค่ะอ่าจริงๆแล้วสารอาหารในหัวหอมหัวหอมจัดเป็นผักนะคะซึ่งเป็นผักที่มีกากใยมากนะคะถ้าคิดเป็นหัวหอมหนึ่งร้อยกรัมเนี่ยจะให้พลังงานประมาณสี่สิบกิโลแคลอรี่นะคะซึ่งมันก็ไม่ได้มากไม่ได้น้อยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทานเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ทานมากจนถึงหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งร้อยกรัมหรือหนึ่งขีดนะคะเพราะว่าหัวหอมส่วนใหญ่เนี่ยเราจะทานในรูปแบบของยำในรูปแบบของผัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเราอาจจะได้เพียงแค่นิดเดียวนะคะบางทีเราอาจจะไม่นับพลังงานจากจากหัวหอมเลยนะคะแต่ว่าหัวหอมเนี่ยก็จะมีพวกวิตามินแร่ธาตุแล้วก็พวกสารพฤกษเคมีสำคัญต่างๆมากมายนะคะวิตามินที่มีมากๆในหัวหอมก็วิตามิน
ค่ะ อืม
B ทั้งหมดเลยค่ะ บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี เก้า นะคะแล้วก็มีวิตามิน ซี นะคะมีแคลเซียมนะคะและธาตุก็จะมีแคลเซียมธาตุเหล็กแมกนีเซียมนะคะมีโพแทสเซียมสังกะสีมีฟลูออไรด์แล้วก็ตัวสำคัญเลยก็คือกำมะถันหรือซัลเฟอร์ซึ่งคุณสมบัติของตัวกำมะถันหรือซัลเฟอร์เนี่ยก็คือมันจะทำให้เรารู้สึกแสบตามีกลิ่น
อ๋อ ที่เราแบบว่าหั่นหัวหอมซอยแล้วแบบ
ใช่ ใช่
ร้องไห้ตลอดเวลา
นั่นแหละค่ะน้ำตาไหลเลยนั่นแหละค่ะ
โอ้โฮพรากเลย อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ แต่ทานได้ปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
ใช่ค่ะไม่ได้มีปัญหาค่ะ
นี่แหละที่แสบตามาจากกำมะถันหรือ ซัลเฟอร์ นี่ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วเรื่องของสรรพคุณล่ะคะ แล้วก็ประโยชน์ล่ะคะ เขามีอะไรบ้างคะ พระเอกของเรา
ค่ะสำหรับสรรพคุณเด่นๆเลยนะคะก็คือว่าพวกสารพฤกษเคมีที่อยู่ในตัวของหัวหอมใหญ่นะคะก็จะเป็นกลุ่มของพวกฟลาโวนอยด์นะคะซึ่งฟลาโวนอยด์ที่พบมากในหัวหอมใหญ่ก็จะเป็นพวกเคอร์คิตินนะคะซึ่งสารเนี้ยนะคะมีคุณสมบัติในเรื่องของการที่ช่วยลดการอุดตันของผนังเส้นเลือดนะคะช่วยทำให้คอเลสเตอรอลตัวที่ดีค่ะเพิ่มขึ้นก็คือตัว
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เอช ดี แอล นะคะแล้วก็ช่วยทำให้คอเลสเตอรอลตัวที่ไม่ดีลดลงได้นะคะเพราะดังนั้นเนี่ยก็จึงเป็นการเชื่อมโยงนำไปสู่ที่ว่าสามารถช่วยลดการอุดตันของไขมันในเลือดแล้วก็ควบคุมระดับ
ค่ะ อืม
คอเลสเตอรอลในร่างกายได้นะคะแล้วก็ยังมีคุณสมบัติในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอความแก่ช่วยชะลอความเหี่ยวย่นของผิวหนังได้นะคะ
ค่ะ อืม พอพูดถึงคุณสมบัติเขาเยอะขนาดนี้ สารอาหารก็เยอะมากมายคุณผู้ชม อย่างงี้ผู้เชี่ยวชาญคะ เราจะพูดได้ไหมคะว่า หัวหอมใหญ่หรือว่าหัวหอมเนี่ย ถือว่าเป็นสมุนไพรได้หรือไม่คะ?
ค่ะเราต้องมาดูนิยามของคำว่าสมุนไพรก่อนนะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วสมุนไพรก็คือพวกผลิตผลที่ได้จากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นสัตว์พืชหรือว่า เอ่อเป็นพวกแร่ธาตุต่างๆเนี่ยนะคะซึ่งนำมาเอ่อมีคุณสมบัติในเรื่องของการบำบัดโรคในเรื่องของการรักษาแล้วก็อาจจะเป็นในส่วนที่สามารถที่เป็นส่วนผสมของยาหรือว่าเป็นส่วนผสมของตำรับยาหรือว่าใช้เป็นยาพิษได้นะคะเมื่อเรานำหัวหอมเนี่ยมาพิจารณาตามคุณสมบัติต่างๆแล้วก็คือว่าคุณสมบัติของหัวหอมเนี่ยบางคนก็จะมีความเชื่อว่ามันจะสามารถช่วยในเรื่องของการแก้หวัดได้เพราะว่ากลิ่นฉุนของมันนะคะหรือว่าช่วยในเรื่องของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะช่วยในเรื่องของการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อ ทำให้ไขมันในเลือดเนี่ยมีการอุดตันน้อยลงนะคะก็คือช่วยควบคุมระดับไขมันได้นะคะแล้วก็ยังมีคุณสมบัติในในเรื่องของเขามีแบค
ค่ะ
ช่วยมีสารที่ช่วยจำกัดพวกแบคทีเรียหรือว่า
อืม
ช่วยจำกัดพวกรังแคบนหนังศีรษะได้อะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากคุณสมบัติดังกล่าวของหัวหอมเนี่ยเอ่อเราเราก็อาจจะ
ค่ะ
ให้หัวหอมเนี่ยสามารถเป็นสมุนไพรได้นะคะแต่ว่าถ้าจะกินหัวหอมเพื่อที่จะว่าเราจะรับประทานเป็นแทนยาในเวลาที่เราเจ็บป่วย
อื ม ค่ะ
เรากินหัวหอมแทนยาแก้หวัดหรือว่าจะแก้นู่นแก้นี่ให้ให้หายจากโรคนั้นๆได้เนี่ย
อืม
อาจจะไม่เท่ากับการรับประทานยานะคะยังไงป่วยก็ต้องแนะนำว่าให้รับประทานยาก็จะดีกว่าการที่เรารับประทานแต่หัวหอมเพียงอย่างเดียวเนื่องจากว่าถ้าถ้าเรารับประทานหัวหอมเพียงอย่างเดียวปุ๊บเราจะกลายเป็นขาดสารอาหารอย่างอื่นไป
อืมค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้กินให้หลากหลายนะคะเพื่อที่จะให้ร่างกายได้รับอาหารให้หลากหลายด้วยแล้วก็เป็นส่วนที่จะส่งเสริมทำให้ร่างกายเราหายต่อการเจ็บป่วยได้เร็วขึ้นด้วยนะคะ
อืมนะคะ พอทั้งประโยชน์สรรพคุณเขาเยอะขนาดนี้ หัวหอมมีข้อควรระวังในการรับประทานไหมคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราจำเป็นจะต้องรับประทาน เราควรจะมีปริมาณในการรับประทานต่อวันที่เท่าไรคะ
ค่ะก็มีนักวิจัยนะคะก็คือเคยคิดค้นว่าเจ้าหัวหอมเนี่ยทานทานประมาณ สองถึงสามร้อย กรัมต่อหนึ่งวันเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้ได้รับสารอาหารต่างๆได้ดีกว่าการรับประทานในปริมาณที่น้อยๆนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ถ้าเรารับประทานมากจนเกินไปเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าเราโดยเฉพาะการรับประทานแบบดิบนะคะซึ่งมันมีคุณสมบัติก็คือมีน้ำมันหอมระเหยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นซึ่งกลิ่นเนี่ยก็จะติดอยู่ที่ตัวติดอยู่ที่ปากถ้าเกิดว่ากินเข้าไปมากๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของกลิ่นปากได้นะคะหรือว่าบางคนเนี่ยที่มีกลิ่นกายแรงหรืออะไรแบบนี้นะคะก็จะมีปัญหาในเรื่องของกลิ่นกายอาจจะแรงโชย
ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นกลิ่นหอมเลยอะไรแบบนี้นะคะก็
กลิ่นเฉพาะตัวติดมาเลยอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ใช่ใช่ค่ะก็จะมีกลิ่นแรงนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยถ้ารับประทานในช่วงขณะที่ท้องว่างๆเนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้แสบท้องหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของเยื่อบุกระเพาะอักเสบได้นะคะ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามก็คือว่าอย่างที่บอกไปว่าเรารับประทานให้เพียงพอให้เหมาะสมนะคะก็ไม่ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง ทัพพีสำหรับผักให้หลากหลายก็พอนะคะ
อืมแค่นี้ก็ดีที่สุดแล้วนะคะวันนี้ถือว่าได้รับความรู้มากมายเลยทีเดียวนะคะเกี่ยวกับหัวหอมพระเอกของเราในวันนี้นั่นเองนะคะและคุณผู้ชมสามารถที่จะไปติดตามชมย้อนหลังนะคะได้ที่แฟนเพจของ Rama Channel ของเรารวมถึงวิธีการทำต่างอย่างละเอียดเลยทีเดียววันนี้ทางรายการของเรานะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณกนกพรอมรวิชิตเวชค่ะนักวิชาการโภชนาการฝ่ายโภชนาการคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะและในช่วงหน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปอัปเดตกับกิจกรรมสุดเทรนด์นะคะสุดเทรนด์ที่ตอนนี้เขาอะไรเขาฮิตอะไรกันบ้างนะคะในช่วงของ Better to Know ในช่วงหน้าค่ะ